สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านบ้านครับตามเคยที่หมายเดิมครับผมวันนี้เราจะทำปลาข้าวคั่วปลานิล กับปลาตะเพียนกินนะครับเรามาดูส่วนผสมของ วัตถุดิบครับว่ามีอะไรบ้างนะครับคือมีต้นหอม มีหอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักชีแล้วก็พริกแดงสดนะครับผม เรามารับชมได้แล้วครับ ส่วนผสมที่สำคัญก็มีกะทิอีกหนึ่งอย่างนะครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับ ส่วนผสมที่สำคัญครับคือมีปลานิลสองตัวแล้วก็ปลาตะเพียนหนึ่งตัวครับที่จะทำการหล่นนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาปลานิลกับปลาตะเพียนไปต้มก่อนครับเอาอ้างออกจากตัวปลานะครับผม ปลาทุกครั้งนะครับต้องให้น้ำเดือดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราพอเราต้มปลาเสร็จแล้วแล้วเราจะกรองออกเหลือแต่เนื้อนะครับ ใส่ปลาลงไปต้มเลยครับ เราทำการต้มปลาไปเรื่อยๆครับจนจนเนื้อปลาเปื่อยนะครับผม
ถ้าว่าเอาเอาที่นี่กดลงไปถ้าเนื้อมันหลุดมาอย่างนี้ก็แสดงว่ามันเปื่อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะไปกรองแยกกากแยกไอ้แยกก้างกับเนื้อไว้ต่างหากค่ะทีนี้ใช้ได้แล้วนะคะคือเนื้อมันหลุดหลุดลงได้แล้วค่ะ
ทำการใส่เนื้อปลาที่เราแกะไว้นะครับลงไปในหม้อ และก็ตามด้วยกะทิครับผมที่เราเตรียมไว้ครับประมาณสักสองขวดครับผมสองขวดเล็กนะครับ เราใส่เครื่องเทศลงไปครับ ที่เราเตรียมไว้ครับผมใส่ไว้หมดเลยเครื่องเทศ
เว้น
เว้นผักชีฝรั่งไว้อย่างเดียวครับผมที่อื่นที่เหลือเราใส่หมดเลยครับ แล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะครับเว้นเอาไว้ก่อน เคี่ยวปลาหล่นทุกครั้งนะครับเราไม่ต้องปิดฝานะครับผม
ไฟกลางๆเรื่อยๆไม่เราไม่คนเราไม่ปิดฝานะกะทิเราจะไม่แตกมันเราสีสันจะสวยค่ะแต่ถ้าคนมากๆคนบ่อยๆแล้วกะทิจะแตกมันเหมือนเหมือน เหมือนน้ำมันเหมือนใบมะกรูดกับผักชีฝรั่งได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวชิมรสตามใจชอบค่ะ เดี๋ยวไม่ใส่ชูรสนะคะอย่างมากเราก็ตัดน้ำตาล นี่เพราะปลามันอาจจะออกความเค็มตัดน้ำตาลไปช้อนหนึ่งแล้วก็ชิมดูค่ะ นะคะเราจะคนนะคะเราเปิดไฟรุมๆกลางๆไปเรื่อยๆแล้วกะทิเราจะไม่แตกมันกะทิเราจะสีสันสวยค่ะถ้าคนบ่อยๆแล้วมันจะแตกมันมันจะทำให้เหมือนเราเคี่ยวเคี่ยวน้ำมันมะพร้าวค่ะไม่สวยค่ะ
ยังไงครับน่ารับประทานไหมครับผม ไงสีสันน่ารับประทานไหมครับ เป็นไงบ้างครับ น่ารับประทานไหมครับผม หลนปลาข้าวคั่วกับปลาต้มครับ น่ารับประทานไหมครับ กินคู่กับผักครับผม เห็นไหมครับ สีสันของผักน่ารับประทานไหมครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ